กราบสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nuyhaisoi นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ได้กลับมาอัดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม ก็คิดว่าจะมา สอนนะครับวิธีการ ลงนะครับด่าน LL นะครับผมด่านนี้เลย ด่านนี้นะครับผมว่ามีเทคนิควิธีการลงยังไงครับผมลงคนเดียวลงได้ไหมลงไหวไหม หรือว่าถ้าลงทีมต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะบอกไว้ในคลิปนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่แนะนำให้ ลงกันก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ เราก็ มาอยู่ในส่วนของที่ผมจะแนะนำให้ลงนะครับ ไม่ว่าจะเล่นเป็นทีมหรือว่าเล่นเดี่ยวนะครับผม ปืนหลักนะครับผมปืนหลักผมแนะนำให้เป็น AF นะครับผมเพราะว่า AF เนี่ยจะมีการตายให้เรา1ครั้งนะครับผมไม่ใช่1ครั้งดิ การตายให้เรา ตลอดนะครับถ้าเรายังถือ AF เป็นอาวุธหลักอยู่นะครับผม โอเคแล้วอาวุธที่2อาวุธรอง ก็จะเป็น ธนูนะครับผมเป็นปืน นะครับ จะเรียกว่าปืนเหรอธนูมีดเหรอ นั่นแหละครับที่มันสับเป็นธนูได้ จะเอาเป็น 7.5 ดาวหรือว่า8ดาวก็ได้นะครับผม ถ้า8ดาวก็จะแรงกว่า 7.5 ดาวหน่อยนึงครับผมโอเคนะครับ ส่วนมีด ถ้ามีมีด 8.5 ดาวตัวนี้ ก็ใช้เป็นมีด 8.5 ดาวตัวนี้นะครับผม ถ้า มี มีดธงนะครับธงฮิวเลือดก็ใช้ มีดธงนะครับผม แต่ผมจะใช้2อันนี้คู่กันนะครับเป็นมีดธงกับ มีด 8.5 ดาวนะครับ ถ้าใครไม่มี2มีดนี้ก็ใช้มีดอื่นๆก็ได้นะครับผมที่ คิดว่าตีเป็นหมู่คณะนะครับโจมตีเป็นหมู่คณะ โอเคนะครับผม ต่อไป อาวุธระเบิดนะครับระเบิดผมก็จะแนะนำเป็นระเบิด JD เหมือนเดิมนะครับผมลง PVE ระเบิด JD ที่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว กับ Zero นะครับผม อันใดอันหนึ่งก็ได้เราจะเลือกอันไหนแต่ถ้าใครมี JD ก็ใช้ JD ใครไม่มี JD ก็ใช้ Zero นะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของ ปีกนะครับผม ปีก ถ้าใครมีปีกตัวนี้นะครับผมถาวรก็ใช้ปีกตัวนี้ก็ได้ ปีกตัวนี้ก็คือในโหมด PVE นะครับ จะเพิ่มเลือด 20% แล้วก็บวก drop 2 ชิ้น แล้วก็บวกเกราะ 10 นะครับผม หรือ ผมน่ะจะชอบให้ของมัน drop เยอะ ก็จะใช้เป็นปีกตัวที่มีการ์ด drop เพิ่มบวก 3 ครับผม ไม่ว่าจะเป็นปีกเฟรีย แล้วก็ ปีก ไอพ่นเจ็ตของด่านคนเหล็กอีกด่านหนึ่งนะครับผม ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ถ้าใส่ปีกเพิ่ม drop มันก็จะ drop ของเยอะขึ้นนะครับผม แต่ถ้าใครคิดว่าไม่จำเป็นไม่ต้องการให้มัน drop เยอะ ก็ใส่เป็น HP เพิ่ม HP ก็ได้นะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นด่านไหน แนะนำให้มี skill Z นะครับผม skill Power Miracle ตัวนี้นะครับผม ลงทุนเติมสักหนึ่งครั้งเพื่อ ประโยชน์ ของตัวเรานะครับผมไว้ใช้ลงใน PVE นะครับได้ทุกด่านนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ แนะนำนะครับผมว่าควรจะมีก่อนลง โอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูเทคนิคแล้วก็วิธีการลงในด่านกันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันแล้วนะครับผม ผมก็จะ ถือมีดลงก่อน แล้วก็เสียบ นะครับ อันนี้ผมจะเล่นเป็นแบบคนเดียวให้ดูนะครับผม หลังจากทำการบั๊กอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไปเลยวิ่งเดิน ไปหาจุดนั้นเลย โอเค สำหรับใครที่ลงไปทีมนะครับ ก็บัคธนู2คนนะครับ แล้วก็ JD 1คน แล้วก็ซีโร่1คนนะครับผม โอเคนะครับ ของก็ตามนี้เลย โอเคครับ ในส่วนแรกนะครับผม ป้อมปราการนะครับให้เราจัดการมอนก่อน มอนจะออกมาทั้งหมด 5 เวฟนะครับผม สังเกตที่ตรงหลอดใต้ชื่อเรานะครับ มันเป็นหลอดพลังงานนะครับ ตรงใต้ชื่อ หลอดพลังงานนี้ได้จากการฆ่ามอนสเตอร์นะครับผม ยิ่งเราฆ่าได้เยอะ หลอดพลังงานก็ยิ่งเพิ่มเยอะนะครับผม หลอดพลังงานมีไว้ทำไม ยิ่ง หลอดพลังงานเยอะนะครับ damage การโจมตีของเราก็ยิ่งเยอะขึ้นตามนะครับผม โอเคในส่วนแรกเราก็จัดการมอน 5 wave เสร็จแล้วก็มาสู่บอสตัวแรกนะครับผม จะเป็นบอสจักรกลนะครับ วิธีการสู้กับบอสตัวแรกนะครับผมคือพยายามให้มันแยกออกจากกันครับ ถ้ามันอยู่ใกล้กันนะครับ มันจะได้รับสถานะลด damage ลงนะครับผม เราต้องพยายามทำให้มันแยกกันอยู่
火力全开。
ถ้าเล่นคนเดียวนะครับ พยายามยิง ตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ ให้เลือดเหลือ สักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผม โอเคครับ ในตรงนี้เราต้องระวังตัวแดงกระโดดใส่นะครับ พยายามอย่ายืนเป็นเป้าให้มันกระโดดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวสีแดงก็เริ่มเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว ไปเราก็ยิงสีเหลืองต่อได้เลย พยายามอยู่ตรงมุมขอบๆนะครับ อย่าพยายามอยู่ตรงกลาง ระวังบอสมันจะกระโดด เหยียบนะครับ คราวนี้บอสมันจะยิงเลเซอร์นะครับ ให้เราวิ่งมาอยู่ระหว่างกลางนะครับ สี
干扰弹发射！火力全开！来吧，赤铁蛋！哥，你打到我了！目标已锁定，们逃不掉。干扰弹。
ธนูนะครับไม่สามารถยิงผ่านโล่ AF ได้นะครับ ดังนั้นอย่าพยายามให้โล่กลางบ่อย ขอเชิญ มอบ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  อย่าอยู่ตรงกลาง อย่าอยู่ตรงกลาง
火力全开！干扰弹发射！
โอ้โอ้โอ้
目标已锁定，们逃不掉的。
โอเคครับผม เราต้องฆ่าบอสให้ตายพร้อมกันนะครับ ถ้าเราฆ่าตายไม่พร้อมกันบอสอีกตัวหนึ่งจะเกิดขึ้นมาทันทีนะ หลังจากที่เราฆ่าบอสตัวแรกตายแล้วเราก็มาไล่เก็บพลังงาน ใครจะเก็บก็ได้นะครับผม หรือว่าถ้าใครไม่อยากเก็บก็สามารถวิ่ง บอสตัวที่สองได้เลย สังเกตที่หลอดพลังงานของผมครับ ตอนนี้คือเป็นสีแดงก็หมายความว่าหลอดพลังงานเต็มแล้วนะครับผม แล้วเวลาเราฆ่ามอนนะครับ ไอ้พวกเศษพวกนี้ก็คือ เศษของพลังงานนะครับ เราสามารถให้เพื่อนร่วมทีมมาเก็บได้นะครับผม โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอสตัวที่2นะครับผม ก็มี skill เยอะอยู่นะครับ ต้องระวังนะครับ พยายามอยู่ด้านหน้าของเธอนะครับ พยายามอยู่ด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะครับผม เพื่อจะไม่ให้โดน skill นะครับ อุ๊ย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 อันนี้มันกระโดดไปใส่
问世吧。
โดน ถ้ากรณีโดนแฟดแบบนี้นะครับ พยายามอย่าอยู่ ดูตัว ว่า บอสอยู่ตรงไหนแล้วก็คือดูจากแผนที่นะครับผม อันนี้ต้องกระโดดนะครับ กระโดดอย่าให้มันแทงได้นะครับ แทงทีมีตายนะบอกให้
接受正义的审判吧。
刀刃风暴。去死！要将你吞噬吧！斩！王天降。
โอเคครับ หลังจากที่มันเลือดต่ำกว่า 50 นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปอีกร่างหนึ่งนะครับผม ร่างนี้เวลาการใช้ skill หรือว่าการฟันอะไรนี้จะกว้างขึ้นนั่นนะครับ
死亡の日は下ります。すべての人が
ดูครับ ระยะของ skill กว้างมาก
死に
เราดูมันจากในแผนที่นะครับ ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนโอ้เจ็บเจ็บ
正義の審判を受けよう。刃の嵐。体力命令に飲み込まれよ。切る。死亡の日は下ります。すべての人は最終的に消滅。刃の嵐。正義の審判を受けよう。死に
กระโดดไปด้านข้างกระโดดหลบ อุ้ยโอเคครับ หลังจากที่บอสตัวที่2ตายนะครับผม มันก็จะทำการ drop ลูกแก้วนะครับผม หลังจากที่เราเก็บมันก็จะได้เป็นแท่งไฟแท่งสีนะครับ เวลาเปิดก็จะได้เป็น SP นะครับ เงินในเกมนั่นเอง โอเคครับ บางครั้งมันก็บั๊กนะครับ มันก็เวลาเก็บแล้วมันก็ไม่ขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย กับทางไปบอสตัวที่3นะครับไอ้พวกกล่องหีบสีทองๆแบบนี้ก็เก็บได้นะครับ มันมีพลังงานอยู่ข้างในนะครับผม เราก็มาเปิดเครื่อง ขุดเจาะนะครับผมโอเค ให้มันไประหว่างทางก็จะมีด้านข้างแบบนี้ครับมันก็จะมี monster อยู่ เราก็จัดการมัน โอเคกดเดินเครื่องต่อ โอเคครับหลังจากที่เราออกมาจากอุโมงค์ได้แล้วนะครับผม เราก็ต้องมาฆ่ามอนตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปเจอบอสนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราฆ่ามอนเสร็จแล้วเราก็จะไปเจอบอสตัวที่3กันเลย โอเคนะครับบอสตัวที่3ก็จะเป็นบอสจักรกลนะครับผม โอเคครับอันนี้เป็น skill บอสนะครับให้เรายิงได้นะครับไอ้ลูกสีขาวๆเล็กๆเนี่ย โอ้โห เราต้องยิงมันไปเรื่อยๆก่อนนะครับให้เลือดเหลือสัก70นะครับ พยายามหลบ skill มันก่อน ช่วงแรกๆ ต้องยิงทิ้งนะครับ โอ้ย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 เลเซอร์ ยิง <coughs> โทษทียิงให้บอสนะครับ เลือดเหลือ 70 นะครับผมโอเคครับ หลังจากที่เลือดบอสต่ำกว่า 70 แล้วนะครับ มันจะอยู่ในสถานะช็อตแบบนี้นะครับ ไฟจะช็อตพื้น เราก็มาอยู่ท้ายๆนะครับ ท้ายๆของ ที่ยืนนะครับ แล้วก็ยิงเลย เราจะไม่โดนเลเซอร์ที่บอสยิงซ้ายขวานะครับผม แต่เราจะโดน damage ของไฟฟ้าเฉยๆ แต่ถ้าใครมีธงก็ปักธงก็โอเคครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าใครไม่มีมีดธงก็ อาจจะ เสียชุบ เลือด เยอะหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเปลืองถึงขนาดนั้น ข้อห้ามนะครับ อย่ากดนะครับผม อย่าไปกดซ่อมแซมเด็ดขาดนะครับ ถ้าเราไปกดปุ๊บเราก็ต้องกลับไปเจอบอสในสถานะที่มันใช้ skill ในการโจมตีเรานะครับ แบบนั้นเรามีโอกาสที่จะตายสูงนะครับผม ดังนั้นอย่ากดซ่อมครับ ให้มันอยู่ในสถานะแบบนี้แหละนะครับผม
而已。
โอเคครับ อันนี้ก็ถือว่าเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ เดี๋ยว อะไรเล็กน้อยเกี่ยวกับด่านนี้นะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในการลงนะครับ อันนี้ผมลงคนเดียวนะ ระดับยากนะครับผม ของที่ได้ก็จะเป็นพวก กล่องนะครับผม อันนี้เป็นกล่องที่การันตีแล้วนะ ระดับยากนะครับ เป็นของถาวรอยู่ในนี้ หรืออาจได้ของ 30 วัน นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมทำลายพื้นพวกนี้ทิ้งก่อน ใครที่กำลังหาของหาแร่นะครับผมก็ สามารถเล่นในด่านนี้ได้นะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าระดับปกติมันได้ไหมแต่ทุกทีที่ผมเล่นมันก็ ระดับปกติจะไม่ได้แร่นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นของ drop นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอัน อันนี้น่าจะเป็นพวก เขาเรียกว่าตัวชุบเลือดกับตัวชุบเกิดนะครับผม อันนี้ก็พวกแร่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไอ้กุญแจลงประตูผี อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มอาวุธนะครับผม อันนี้ก็เป็นไอเทมไว้ขยายโกดังนะครับ อันนี้ก็เป็นกันโซ XP กันโซ โอเคแร่เนี่ยครับอันนี้เป็นแท่งนะครับแท่ง SP นะครับถ้าเรากดใช้เราก็จะได้เงินนะครับผม โอเคครับของก็จะมีประมาณนี้นะครับที่สุ่ม drop จากมอนตัวเล็กนะครับผม แล้วก็จะมี ไอแท่งเหล็กนะครับเมตรนี่นะครับผมที่สุ่ม drop จากมอนนะครับ ถ้าเราเก็บครบ39ชิ้นกับ99ชิ้นนะครับมันจะหลอมได้อาวุธ8ดาวนะครับผม ระดับ B กับระดับ A นะครับผม ผมก็ทำการหลอมไปแล้วนะครับ99ชิ้นก็ได้ปืนตัวนี้มานะครับ HK ตัวนี้นะครับ Burning นะครับผม ปืนเป็น HK 8ดาวนะครับ โอเค ส่วนเรื่อง โทษทีส่วนเรื่องประโยชน์ของแร่นะครับตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับผมว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม Nuyhaisoi ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นทริคและวิธีการลงด่านนะครับผมให้ผู้เล่นใหม่หลายๆคนได้ ดูนะครับผม ใครที่เข้ามาใหม่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่อยากให้ผมลงด่านไหนแมปไหนให้ดูนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องนะครับในการเรื่องรับคนเข้าแคนเหมือนเดิมนะครับผม แคนเราเน้นลง PVE นะครับผม รับคนที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายเติมก็ได้ครับขอแค่คุณมีทริคในการลงด่านแล้วก็ ขยัน ลงเล่นทุกวันนะครับอาจจะไม่ได้เล่นทุกวันก็ได้ครับอาจจะมีเวลาเล่นสัปดาห์ละ2วันหรือ ยังไงก็ได้ครับขอให้คุณทำภารกิจนะครับผมโอเคครับ ก็สามารถคอมเมนต์ว่าผมอยากเข้าครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมก็จะ รับเข้าได้เลยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผม Nuyhaisoi ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ